คุณกำลังอยู่ในซีรีส์เฝ้าเดี่ยว 40 วันก้าวสู่การเกิดผลมากตามแผนการของพระเจ้า วันนี้เป็นวันที่ 34 แล้วนะครับ เฝ้าเดี่ยววันนี้เราก็มาถึงหนังสือปฐมกาลบทที่ 46 ถึง 50 ซึ่งก็จะจบปฐมกาลแล้วนะครับ ผมจะสรุปย่อๆดังนี้ครับ ฟาโรห์รู้ข่าวว่าโยเซฟจะไปรับพ่อและพี่ๆมาอยู่ที่อียิปต์จึงส่งขบวนเกวียนไปรับทุกคนเดินทางมา ยาโคบก็ลังเลใจ ไม่แน่ใจว่าควรจะไปอยู่อียิปต์ไหม เพราะพระเจ้าเคยสัญญาไว้ว่าจะให้เขาและลูกหลานครอบครองดินแดนคานาอัน ดังนั้นพระเจ้าจึงมาปรากฏในนิมิตยามค่ำคืน และบอกให้ยาโคบไปอยู่อียิปต์ได้ พร้อมยืนยันพระสัญญาว่าพระองค์ก็จะไปอียิปต์ด้วยกับเขา และจะอวยพรเขาให้มีลูกหลานมากมาย จากนั้นจะนำเขาและลูกหลานกลับมาคานาอันอีกครั้ง เมื่อเขาได้เห็นนิมิตดังนั้นแล้ว ยาโคบจึงตัดสินใจพาทุกคนในครอบครัว และฝูงสัตว์กับทรัพย์สมบัติขึ้นเกวียนของฟาโรห์และเดินทางไปอียิปต์ครับ จากนั้นพระคัมภีร์ก็ไล่เรียงรายชื่อบรรดาลูกหลานของยาโคบทั้งหมด รวมๆแล้วก็มีจำนวน 70 คนนะครับ อยากรู้ว่าใครเป็นใครชื่ออะไรบ้าง คุณก็ไปเปิดพระคัมภีร์อ่านเองดูนะครับ ที่ได้เข้าไปอยู่ในอียิปต์ ซึ่งต่อมาคน 70 คนนี้แหละ ก็ทวีเพิ่มพูนจำนวนมากมาย จนมาถึงยุคของโมเสสไงล่ะครับ นับเฉพาะผู้ชายได้ 600,000 คนนับรวมเด็กผู้หญิงและคนแก่แล้วก็เกือบ3 ล้านคน ซึ่ง 400 ปีต่อมาโมเสสก็นำลูกหลานของยาโคบนี่แหละ ซึ่งก็คือชาวยิว ชาวฮิบรูออกมาจากอียิปต์เข้าไปในคานาอันไงล่ะครับ มันก็เป็นไปตาม master plan ของพระเจ้านั่นเองแหละครับ แล้วฟาโรห์ก็มอบที่ดินในเมืองรามาเซส ดินแดนโกเชน ให้พวกของยาโคบอยู่อาศัยนะครับ เพราะมีทุ่งหญ้าอุดมสมบูรณ์ที่สุดในอียิปต์เพื่อให้ครอบครัวของยาโคบเลี้ยงฝูงสัตว์กันที่นั่น เมื่อเข้าปีที่ 3 มันก็เกิดการกันดารอาหารต่อเนื่องมาถึงปีที่ 3 นะครับ รุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ ชาวอียิปต์ต่างก็เอาเงินที่สะสมไว้มาซื้อข้าวกับโยเซฟ โยเซฟจึงได้เงินทองมามากมาย เอาเข้าคลังสมบัติของฟาโรห์นะครับ แล้วปีต่อไปเมื่อชาวอียิปต์กินข้าวหมดแล้วก็ยังกันดารอาหารอยู่ จึงเอาฝูงสัตว์มาแลกข้าวกับโยเซฟนะครับ โยเซฟก็ส่งมอบฝูงสัตว์ให้ฟาโรห์อีก ปีต่อมาข้าวหมดแล้ว ชาวยิวไม่ใช่ชาวอียิปต์นะครับ ก็มาหาโยเซฟอีก แล้วก็พูดว่าพวกเขาไม่มีอะไรจะแลกข้าวแล้ว จะอดตายแล้ว จึงขอให้โยเซฟซื้อที่ดินและซื้อตัวพวกเขาไปเป็นทาส ดังนั้นฟาโรห์จึงร่ำรวยมหาศาล แถมมีประชากรอียิปต์มาเป็นทาสอีกด้วยนะครับ และโยเซฟก็ได้ปกครองชาวอียิปต์ทั่วประเทศแทนฟาโรห์ นี่คือผลสนองของการที่เคยตกเป็นทาสและเคยติดคุก 13 ปีของโยเซฟไงล่ะครับ พระเจ้าก็ได้เปลี่ยนเรื่องเลวร้ายในชีวิตเขาให้กลายเป็นเรื่องดียอดเยี่ยมเลยล่ะครับ จากนั้นโยเซฟก็มอบเมล็ดพันธุ์พืชให้ทาสชาวอียิปต์เอาไปเพาะปลูกในที่ดิน ซึ่งไม่ใช่ของพวกเขาอีกต่อไป และสั่งให้แบ่งผลผลิต 20% ส่งส่วยมาให้ฟาโรห์ทุกปี โดยตราเป็นกฎหมายของประเทศเลยนะครับ มันก็คล้ายๆเก็บภาษี 20% นั่นแหละครับ ดังนั้นฟาโรห์จึงได้รับพระพรล้นหลาม ก็เพราะโยเซฟนี่แหละครับ ส่วนโยเซฟเองก็ร่ำรวยไปด้วยนะครับ ชาวฮีบรู 70 คนที่มาอาศัยในอียิปต์ก็ร่ำรวยสุขสบายไปด้วยกันหมด นี่แหละครับพี่น้อง ถ้าพระเจ้าปั้นแต่งชีวิตคุณ จนดูเหมือนจะย่ำแย่สาหัส แต่สุดท้ายก็เพื่อคุณจะเป็นท่อพระพรใหญ่ให้แก่คนในครอบครัวคุณ หรือผู้คนมากมายรอบตัวคุณได้ และตัวคุณเองก็จะได้รับพระพรมากมายไปด้วยนะครับ ดังนั้นถ้าชีวิตคุณตกต่ำย่ำแย่ในขณะนี้ ก็ขอให้นึกถึงตัวอย่างผลลัพธ์สุดท้ายในชีวิตของโยเซฟไว้นะครับ พระเจ้ามีแผนการยอดเยี่ยมเสมอสำหรับบรรดาลูกๆที่รักของพระองค์นะครับ ยาโคบพ่อของโยเซฟมีอายุได้ประมาณ 147 ปีนะครับ และก่อนตายเขาก็เรียกบรรดาลูกหลานมาอวยพร แล้วก็ตระกูลของยูดาห์พี่ชายคนหนึ่งของโยเซฟจำได้ไหมครับ คุณยูดาห์เขาได้รับการอวยพรมากที่สุดเลยนะครับ คงเป็นเพราะเขากลับตัวกลับใจใหม่แล้ว และลูกหลานในเผ่าพันธุ์ยูดาห์ก็กลายเป็นบุคคลสำคัญหลายคนนะครับ พระเยซูก็ได้รับฉายาว่าสิงห์แห่งยูดาห์ยังจำได้ไหมครับ ก็เพราะมาบังเกิดในเผ่ายูดาห์นี่เองนะครับ พอยาโคบตายไปบรรดาพี่ๆของโยเซฟก็กลัวว่าเจ้าน้องชายผู้เป็นนายกรัฐมนตรีอียิปต์คนนี้ จะมาคิดบัญชีย้อนหลังพวกเขาที่เคยขายน้องไปเป็นทาส จึงพากันมาคุกเข่าอ้อนวอนขอชีวิตต่อหน้าโยเซฟ และพูดทำนองว่าพวกเราขอเป็นทาสของคุณน้องนะครับ โยเซฟก็ร้องไห้และกล่าวว่า พี่ๆมุ่งร้ายต่อผมก็จริงแต่ว่านี่คือแผนการของพระเจ้า พระองค์ทรงมีแผนการให้เกิดผลดี ดังที่เป็นอยู่นี้คือการช่วยชีวิตผู้คนเป็นจำนวนมาก ดังนั้นอย่ากลัวไปเลยครับพี่ๆ ผมจะเลี้ยงดูพี่ๆและบรรดาลูกหลานของพี่ๆเป็นอย่างดี ดังนั้นพวกเขาจึงใจชื้นขึ้นและหายจากความหวาดกลัวนะครับ โยเซฟก็ อยู่กับครอบครัวชาวฮีบรูของเขาอาศัยอยู่ในดินแดนอียิปต์จนมีอายุได้ 110 ปี พอโยเซฟใกล้ตายก็กล่าวกับบรรดาคนในครอบครัวทุกคนว่า ผมกำลังจะตายแล้ว แต่พระเจ้าจะมาช่วยทุกๆคนแน่นอน พระเจ้าจะพาทุกคนออกไปจากอียิปต์และไปอยู่ในดินแดนคานาอัน ตามที่พระองค์เคยสัญญาไว้กับอับราฮัม อิสอัค และยาโคบ เมื่อถึงเวลานั้นก็ให้พวกคุณทุกคนเอากระดูกของผมไปที่คานาอันด้วย พี่น้องครับถึงตรงนี้ก็จบเรื่องราวของโยเซฟและจบพระคัมภีร์ปฐมกาลแล้วนะครับเฝ้าเดี่ยวพรุ่งนี้ก็จะเป็นตัวละครใหม่คือโมเสสในพระคัมภีร์หนังสืออพยพนะครับ และ master plan ของพระเจ้าก็จะถูกส่งต่อไปยังคุณโมเสสต่อไปนะครับ สำหรับเฝ้าเดี่ยววันนี้ให้คุณกด stop และอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่า พระเจ้ามีเรม่าพิเศษอะไรที่จะบอกคุณสำหรับเรื่องราวชีวิตทั้งหมดของโยเซฟตั้งแต่ตอนที่เขาอายุ 17 ปี ตอนที่เขาฝันว่าเขาจะได้เป็นใหญ่เป็นโตในอนาคต แต่ต่อมากลับถูกจับขายไปเป็นทาสแล้วก็โดนใส่ร้ายไปติดคุก รวมเวลาที่ทุกข์ยากลำบากถึง 13 ปี จากนั้นพออายุได้ 30 พระเจ้าก็ยกชูชีวิตเขาให้กลายเป็นท่อพระพรยิ่งใหญ่แก่ผู้คนมากมาย คุณได้รับเรม่าพิเศษอะไรจากพระเจ้าหรือไม่อย่างไร เกี่ยวกับชีวิตของโยเซฟครับ ให้คุณหยุดชั่วขณะแล้วอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ดูนะครับ ได้รับเรม่าพิเศษอะไรก็จดลงสมุดเฝ้าเดี่ยวไว้นะครับ สำหรับผมเรม่าที่ได้รับก็มีหลายข้อนะครับ ได้แก่ข้อแรก พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมระลึกได้ถึงเยเรมีย์บทที่ 29 ข้อ 11 ที่กล่าวว่า พระเจ้าตรัสว่าเรารู้แผนงานที่เรามีเพื่อสำหรับเจ้านั้นเป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพไม่ใช่เพื่อทุกขภาพ เพื่อจะให้อนาคตและความหวังใจแก่เจ้า เห็นไหมครับพี่น้อง เมื่อเรามองดูชีวิตของโยเซฟ มองดูแผนการของพระเจ้าที่มีต่อเขา ทีแรกก็ดูเหมือนจะทุกข์ยากลำบากยาวนานถึง 13 ปีเลยนะครับ แต่ภายหลังก็กลับกลายเป็นผลดี เป็นพระพรไปสู่ผู้คนมากมาย พี่น้องที่รักนี่คือพระลักษณะเด่นอย่างหนึ่งของพระเจ้านะครับ คือพระเจ้ามีแผนการสำหรับเราทุกคน และถ้าคุณเป็นคริสเตียน พระเจ้าก็มีแผนการที่ยอดเยี่ยมที่จะอวยพรคุณนะครับ เป็นแผนการเพื่อสวัสดิภาพ ไม่ใช่เพื่อทุกขภาพนะครับ พระเจ้าต้องการให้คุณเป็นตัวแทนของพระองค์นำพระพรยิ่งใหญ่ไปสู่ชาวโลกนะครับ ขณะที่คุณกำลังอาจจะดูเหมือนชีวิตตกต่ำย่ำแย่ หรือทุกข์ยากลำบากตอนนี้ก็อย่าไปคิดว่าพระเจ้ามีแผนที่จะให้คุณต้องทุกขภาพนะครับ และทุกข์ยากไปตลอดชีวิต ไม่เลยนะครับ พระเจ้าไม่ได้มีแผนการร้ายสำหรับชีวิตคุณเลย ท่านเยเรมีย์กล่าวว่าแผนการของพระเจ้านั้นเป็นไปเพื่อสวัสดิภาพ เพื่อให้อนาคตที่ดี และให้ความหวังใจแก่คุณนะครับ ดังนั้นทุกเช้าตื่นขึ้นมา ขอหนุนใจให้คุณรีบพูดย้ำกับตัวเองทันทีเลยนะครับ ว่าพระเจ้ามีแผนการอนาคตดียอดเยี่ยมสำหรับฉัน คุณอย่าปล่อยให้ซาตานพูดความคิดลบๆเข้ามาในหัวคุณนะครับ แต่ให้รีบพูดความคิดแง่บวกกับตัวเองก่อนเลย เพื่อให้ความเชื่อศรัทธาในพระเจ้าดำดิ่งฝังลึกเข้าไปในจิตใต้สำนึกของคุณนะครับ แล้วคุณก็จะคึกคักกระตือรือร้น มีพลังในการฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาทุกอย่างในชีวิตไปได้ ด้วยการเสริมกำลังจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ครับ พี่น้องครับใครจะรู้การที่คุณทุกข์ยากลำบากในขณะนี้ พระเจ้าอาจเตรียมชีวิตคุณอยู่ เพื่อวันหนึ่งข้างหน้า คุณอาจจะกลายเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย ผู้นำความรอดมาสู่ชาวไทยทั้งประเทศก็อาจเป็นได้นะครับ อาเมนไหมครับพี่น้อง แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมระลึกได้ถึงฮาบากุกบทที่2ข้อ3ที่กล่าวว่าเพราะนิมิตที่เราจะเปิดเผยแก่เจ้านั้นยังรอกำหนดเวลาอยู่แม้จะดูเนิ่นช้าก็จงอดใจรอมันจะมาถึงแน่นอนและจะไม่ล้าช้านัก พี่น้องครับตรงนี้คุณจะเห็นว่าแผนการของพระเจ้าก็จะมีกำหนดเวลาที่แน่นอนนะครับ ตั้งแต่วันที่พระเจ้าทำให้โยเซฟเห็นนิมิตในความฝันว่าอนาคตเขาจะเป็นใหญ่เป็นโตซึ่งตอนนั้นเขาอายุ 17 ปีพระเจ้าได้บอก Master Plan และ Personal Plan ที่เฉพาะเจาะจงให้แก่เขาแล้วตั้งแต่ตอนนั้นแต่มันก็ไม่ใช่ว่าเขาจะมีชีวิตเป็นไปตามนั้นทันทีตอนอายุ 17 นะครับ นิมิตยังรอกำหนดเวลาของมันซึ่งต่อมากว่านิมิตนั้นจะสำเร็จเป็นจริงก็ตอนที่โยเซฟอายุได้ 30 ปี มันเป็นกำหนดเวลาแน่นอนที่เขาจะต้องออกจากคุกตอนอายุ 30 เพราะออกมาปั๊บก็ได้มาแสดงฝีมือต่อหน้าฟาโรห์กับขุนนางชาวอียิปต์ มันเป็นเวลาที่ได้มาแก้ปัญหาของประเทศอียิปต์พอดิบพอดีเลยนะครับ เรม่าพิเศษข้อแรกคือพระเจ้ามีแผนการอวยพรที่ยอดเยี่ยม เรม่าพิเศษข้อ2คือแต่แผนการของพระเจ้านั้นก็จะมีกำหนดเวลาแน่นอนซึ่งเป็นเวลาของพระเจ้าเป็นนาฬิกาของพระเจ้านะครับไม่ใช่นาฬิกาของคุณ แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมระลึกได้ถึงนิสัยอย่างหนึ่งของพระเจ้าคือนิสัยของความอดทนนานนะครับซึ่งเป็นผลหนึ่งในผล9อย่างของพระวิญญาณบริสุทธิ์คือความอดกลั้นใจ ความอดกลั้นใจก็คือการอดทนนานนะครับพระเจ้าได้ใช้เวลานาน13ปีเพื่อ สร้างความอดทนให้แก่โยเซฟนะครับ ตรงนี้ผมก็ได้ย้อนกลับมามองดูชีวิตตัวเองพระเจ้าก็มีนิมิตให้แก่ผมตั้งแต่ตอนที่ธุรกิจของผมเจ๊งเพราะสึนามิแล้วผมก็ได้รู้ว่าพระเจ้ามี master plan และมี personal plan อะไรที่เฉพาะเจาะจงสำหรับผมตั้งแต่ตอนนั้น แต่ชีวิตผมก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นไปตามนิมิตนั้นทันทีทันใดนะครับ พระเจ้าก็มีกำหนดเวลาของพระองค์และพระเจ้าก็ใช้เวลาหลายปีขัดเกลาปั้นแต่งชีวิตผมนะครับจนมาถึงปัจจุบันซึ่งผมก็ได้มาก่อตั้งพันธกิจ Big Miracle ขึ้นมีเป้าหมายที่จะประกาศข่าวประเสริฐและตั้งคริสตจักรในดินแดนที่ยังไม่มีใครไปประกาศและยังไม่มีคริสตจักรเลยนั่นก็คือ 80,000 ชุมชนตามชนบททั่วประเทศไทยนะครับเพื่อจะนำชาวไทยอีก 99% มารับความรอดบาปรอดจากการถูกพิพากษาในยุคสุดท้าย และเฝ้าเดี่ยวเรื่องราวของโยเซฟ ในซีรีส์นี้ก็ทำให้ผมใจชื้นขึ้นนะครับ แม้จะดูเหมือนเป็นโปรเจกต์ยักษ์แต่พระเจ้าก็หนุนใจผมให้ทำต่อไปเรื่อยๆ มันอาจจะดูช้าแต่ก็ไม่ช้าเกินไปนักเดี๋ยวพระเจ้าก็จะทำการอัศจรรย์ยิ่งใหญ่สมกับชื่อพันธกิจ Big Miracle นั่นเองล่ะครับ แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมระลึกได้ถึงฮีบรูบทที่ 12 ข้อ 15 ที่กล่าวว่า จงระวังให้ดีอย่าให้ใครขาดจากพระคุณของพระเจ้าและอย่าให้มีรากขมขื่นงอกขึ้นมาก่อความยุ่งยากและทำให้หลายคนเป็นมลทิน เห็นไหมครับพี่น้อง คุณโยเซฟเขาสอบผ่านเรื่องนี้นะครับ เขาไม่มีรากขมขื่นต่อบรรดาพี่ๆที่เคยทำเรื่องเลวร้ายต่อเขา เคยจับเขาไปขายเป็นทาสต้องตกระกำลำบากถึง 13 ปีนะครับ คุณทราบไหมครับว่าความขมขื่นมันมีรากนะครับ มันเริ่มจากเมล็ดเล็กๆก่อน และเมื่อมีรากงอกออกมาแล้ว มันก็จะขยายใหญ่โตกลายเป็นลำต้นออกดอกออกผลในภายหลัง โยเซฟไม่ได้มีรากของความขมขื่น เขาจึงไม่มีลำต้นและผลของความขมขื่น เมื่อเจอหน้าพี่ๆ เขาก็ร้องไห้เข้าไปกอดด้วยความคิดถึงนะครับ พี่น้องที่รักพระเจ้าของเราก็มีลักษณะนี้คือ ไม่มีรากขมขื่นในพระเจ้านะครับ เพราะผลอย่างหนึ่งของพระวิญญาณบริสุทธิ์คือ ความชื่นชมยินดีปลาบปลื้มใจไงล่ะครับ ถ้าคุณเป็นคนที่มีความชื่นชมยินดีได้กับทุกเรื่องในชีวิต มันก็ยากที่เมล็ดความขมขื่นจะมีรากงอกออกมาได้ จริงไหมครับ แล้วจะทำอย่างไรจึงจะมีความชื่นชมยินดีได้ในท่ามกลางความทุกข์ยากลำบาก วิธีหนึ่งที่ผมใช้ได้ผลที่สุดก็คือ เข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์ให้สนิทสนมกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่สุดครับ พี่น้องครับผมเคยขมขื่นกับปัญหาชีวิตมากมายหลายเรื่องในอดีตที่ผ่านมา ผมเคยถูกคนที่ผมยื่นมือช่วยทรยศคดโกงผมมาจนถึงเดี๋ยวนี้ และมีครอบครัวคริสเตียนหลายครอบครัวเคยยืมเงินผมไปในยามที่เขาเดือดร้อน จนป่านนี้เกือบ10 ปีแล้วก็ยังไม่คืนเลยนะครับ และมันก็ทำให้ผมธุรกิจสะดุดขาดสภาพคล่องอยู่หลายปี แต่เมื่อผมเอาเวลามาเข้าเฝ้าพระเจ้า เฝ้าเดี่ยวทุกๆวัน วันละ 2-3 ชั่วโมงอย่างต่อเนื่องมาหลายปี ในที่สุดผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในด้านความชื่นชมยินดี ก็ค่อยๆเข้ามาแทนที่รากขมขื่นค่อยๆหายไป มีแต่ความใกล้ชิดสนิทสนมกับพระวิญญาณบริสุทธิ์เท่านั้นแหละครับ ที่จะถอนรากขมขื่นของคุณออกไปได้ และพระคัมภีร์กล่าวย้ำหลายครั้งว่า พระเจ้าทรงสถิตกับโยเซฟ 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 เห็นไหมครับพี่น้อง ถ้าคุณอ่านในเรื่องราวของโยเซฟคุณจะเจอประโยคนี้บ่อยๆ นี่จึงเป็นเหตุผลที่โยเซฟไม่มีความขมขื่นต่อบรรดาพี่ๆที่เคยทำร้ายร่างกายและจิตใจเขาเลยนะครับ เพราะว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับโยเซฟ และมันก็เป็นเพราะว่าเขามีความสัมพันธ์ที่สนิทสนมอันยอดเยี่ยมกับพระเจ้าตลอด 13 ปีในการเป็นทาสและในขณะติดในคุกนั่นเอง แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมระลึกได้อีกข้อหนึ่ง ซึ่งเป็นพระคัมภีร์ยอดฮิตสำหรับคริสเตียนที่กำลังเจอกับความทุกข์ยากลำบาก นั่นก็คือโรมบทที่ 8 ข้อ 28 นะครับ ที่ท่านอาจารย์เปาโลกล่าวว่า เรารู้ว่าพระเจ้าทรงช่วยคนที่รักพระองค์ให้เกิดผลอันดีในทุกสิ่ง คือคนทั้งปวงที่พระองค์ได้ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์ เห็นไหมครับพี่น้อง ถ้าคุณรักพระเจ้า พระเจ้าก็จะทำให้สิ่งเลวร้ายทุกอย่างกลายเป็นผลดีในภายหลังเองนะครับ ข้อนี้เป็นข้อพระคัมภีร์ประจำใจผมเลยนะครับ เวลาที่ผมรู้สึกท้อแท้ท้อถอย เพราะเผชิญหน้ากับความทุกข์ยากลำบากของอุปสรรคปัญหาในชีวิต ผมก็จะเอาพระคัมภีร์ข้อนี้มาท่องทั้งวันทั้งคืน จนความเชื่อดำดิ่งฝังลึกเข้าไปในจิตใต้สำนึกเลยนะครับ พร้อมทั้ง จะนึกถึงเรื่องราวชีวิตของโยเซฟ มันทำให้ผมมีความหวัง มีกำลังใจในพระเจ้าที่จะเดินหน้าสู้ต่อไปได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับ พี่น้องที่รัก ถ้าคุณรู้สึกท้อแท้ ท้อถอย ซึมเศร้า อยากตาย ผมขอหนุนใจให้ย้อนฟังคลิปเรื่องราวของโยเซฟซ้ำบ่อยๆนะครับ และพูดย้ำกับตัวเองว่า คุณก็กำลังอยู่ในแผนการยิ่งใหญ่ของพระเจ้าที่จะนำคุณไปเป็นท่อพระพรแก่ผู้คนมากมาย เช่นเดียวกับโยเซฟ เพราะพระเจ้ารักคุณ พระองค์จะทำให้เกิดผลดีในทุกสิ่งสำหรับคนทั้งปวงที่พระองค์ทรงเรียกตามแผนการและตามพระประสงค์ของพระองค์ครับ เอาละครับพี่น้อง ถึงตรงนี้มาร่วมสนุกกัน วันนี้ไม่ต้องพิมพ์เลข1หรือ2แล้วนะครับ แต่ให้คุณพิมพ์ลงในคอมเมนต์ว่าเรื่องราวชีวิตของโยเซฟตั้งแต่ต้นจนจบ คุณประทับใจอะไรที่สุด และพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ประทานเรม่าพิเศษอะไร ที่หนุนจิตชูใจคุณบ้าง ลองแชร์ลงในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ เอาละครับ พรุ่งนี้เรามาเฝ้าเดี่ยวกันต่อ คราวนี้มาดูถึงตัวละครใหม่แล้วนะครับ เป็นแผนการของพระเจ้าที่มีต่อคุณโมเสสและต่อชาวยิวภายใต้การนำของโมเสสครับ แล้วคุณจะร้องอ๋อว่าพระเจ้าของเราเป็นอย่างนี้นี่เอง เมื่อคุณได้รู้จักและรู้ใจพระเจ้า ผ่านแผนการของพระองค์ที่มีต่อบุคคลต่างๆในพระคัมภีร์ไปเรื่อยๆ ก็จะทำให้คุณได้เข้าใจน้ำพระทัยของพระเจ้าที่มีต่อชีวิตคุณ และถ้าคุณไม่เฉยๆไปไหน คุณหันมาปรับชีวิตให้อยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้าแล้ว ชีวิตคุณก็จะเกิดผลมากในแบบที่เป็นไปตามแผนของพระเจ้านะครับ ไม่ใช่แผนของคุณเอง อย่าพลาดติดตามตอนต่อไปนะครับ ขอพระเจ้าอวยพร